3 มิถุนามาดดล เหล่าข้าปวงชน ซาบซึ้งยินดีปรีดา เฉลิมพระชนพรรษา น้อมถวายอักษรา แด่พระนางเจ้าราชินี สุธิดาพระทรงศรี บุญญาบารมี อุ่นเกล้าเหล่าพระศกทั่วไทย ร้อยลักษณ์สรรเสริญเทิดไทย ศูนย์รวมใจไทย ขอทรงพระเจริญยิ่งเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีปิยชาติทูปทอง ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 พร้อมคณะข้าราชการกองบัญชาการช่วยรบที่ 1